ทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจร เอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
พระขวัญไม้อันเพลิดแพรว ขวัญมาแล้ว มาสู่ กิ่งกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชม เก็บเอาไว้ บูชา จงมา รับได้ ชัยยา มาคล้องผ้าแพรพระเจ้า อย่า เพลินคลา มายาขวัญเอ่ย มายา ขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้า ฟากใด ขอให้มา เตือนไท เหนื่อยอย่าคิดอะไรสู่เขา ขอ อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะกรม หมอกดำขาวพรางพรม ควันใด หรือฟ้า ภาคใด ขอให้มันขาวพรางพรม ควันอย่า เหินชม ประทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวง มาลัยมาคล้องให้สวยรวย
อ่า
วันนี้นะครับก็เป็นการถวาย ผลไม้ ถวายน้ำดื่ม ถวายกาแฟนะครับ ให้กับพระแม่ธรณีให้กับ องค์เทพอัสดินนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมเด็จองค์ปฐมนะองค์ประธานองค์ที่ 52 ณ สมาคมแห่งนี้นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้นะโดยมีเจ้าภาพนะครับ โดยคุณแม่เปียกนะฮะหรือว่าคุณมนทิรามิตรภักดีนะท่านก็ แก้บนนะเพื่อ เรื่องของสุขภาพนะแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จผลตามที่ท่านขอกับองค์เทพอัสดินไว้นะท่านก็มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น วันนี้ก็เลย จ้างนางรำ นะสองคนมารำแก้บน แล้วก็ถวายผลไม้ ถวายน้ำดื่ม ถวายกาแฟให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประดิษฐานณ สมาคมอัสดินแห่งนี้โมทนาสาธุบุญให้กับแม่เปียกด้วยครับ สาธุ
น้องๆนางน้องๆ
น้องๆจากโรงเรียนจักราชใช่ไหมฮะ วันนี้ก็
จักราชวิทยา หนูได้ไปแข่งชิงช้าสวรรค์ไหมลูก
แดด
หรือทีมไหน
อีกทีมหนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่ไปชิงช้าสวรรค์
เอาหนูไปใช่ไหม
ที่ไปชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
ค่ะ
เกือบได้แชมป์เนาะ
อ่า
<laughs> ไม่ธรรมดานะโรงเรียนจักราช
ครับ โอเคเชียร์เชียร์เชียร์
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้
ครับ
อืม
แล้วไปไหนนะคะ
จะไปเข้าค่ายที่โรงเรียนจักราวิทยาค่ะ เข้าค่ายวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จะไปแข่งที่ไหนนะ
ไปแข่งชิงถ้วยพระราชทานที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ วันที่ 5 ที่ 6 ค่ะ เด็กต้องกลับไปเตรียมตัว
5-6 สิงหา
ใช่ค่ะ 5-6 สิงหา
ทีมนี้นี่ได้ไป ประกวดชิงช้าสวรรค์แล้วเนาะ
ใช่ค่ะจักราชวิทยาค่ะ
อืม
<chuckles>
แล้วจะไปอีกไหม
อ่าน่าจะพักก่อนสักปี2 ปีค่ะ เก็บตัวเพราะว่าอันนี้รุ่นม.6
อ๋อ
แล้วค่ะ
อ๋อ
น่าจะจบปีนี้แล้วก็น่าจะต้องได้เก็บตัวน้องอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปค่ะ
เชียร์อยู่นะเป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พระแม่ธรณี ถวายผลไม้และรำถวายแด่องค์เทพหัสดิน พระแม่ธรณีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะคะ โดยแม่เปี๊ยก นางมนทิรามิตรภักดี ก็คุณแม่มาแก้บน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพขอให้สุขภาพของแม่ ดีขึ้นขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ นี้ก็จะมีการรำถวายด้วย พระแม่ธรณีด้วย พระแม่ธรณีด้วยนะคะ
ดิน16ชั้นฟ้า ทรัพย์สินใดๆ
ลูกติวนั่งลง
ที่เคยสร้าง ขอสิ่งเหล่านั้น บันดาลหวนคืนกลับมา ตัวบุญหนุนนำคำจุนให้ทั่วชั่วร้าย
ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาลูกหลาน อย่าให้มีป่วยภัยอันตราย
โอมนะโม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สีเทพ
เทพอัสดินพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ณบริเวณแห่งนี้ โดยนางมนทิรา ฤทธิ์ภักดีแม่เปี๊ยก เกิดวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 ปีระกา เพื่อแก้บนเรื่องสุขภาพให้ดีขึ้นไม่ต้องผ่าตัด
ขอพรให้สมดังใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ ดังหวัง บนบานวิงวอน ขอพรท่านโปรดประทาน เสี่ยงโชคสลากใบบุญให้หนุนนำช่วย ลูกหลานเฮงเฮงรวยรวยองค์เทพอัศ